หำสมยายอ้ายเป็นหยังล่ะไอ้ข้านว่าง
ครับ สามขวดนี่สมขวดใดล่ะนี่
โอ้ยสามขวดมียาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ายาฆ่าเพลี้ยใส่พร้อมกันเบิดโหลดฉีดเทื่อเดียวแล้วสวม
เอานั่งลงติล่ะสูงปานนี้ไผสิสมถึง
เอาสั่น ว่ายบักคำ สมได้เอาไปยังนี่ ว่านก็ว่านแน่กูนัก ลุก ว่ายคำสิย่างน้ำมาเห็นหยังไปถ่ายพุ่นไป
ครับ
โอ้ย ขีดทางคนเสียดอยู่เนี่ย
โอ้ยบักทั่วเจ้ามางามแท้
โอ้ยข่อยก็สีดจักใส่ยาเนี่ยข่อยก็เฮ็ดจังสีข่อยกูมื้อนั่นแล้วยายเดี๋ยวนี้เขาใส่สารเคมีกันเบิดแล้วจะไปเฮ็ดคือเจ้ามันบ่ได้กินง่ายดอกโอ้ย
ป้าไปสวนเฮาว่านี่ป้า
โอ้ยแม่บักถั่วเฮาคือบ่งามเห็นยิ่งงอมีแต่เพลี้ยคือบ่หายามาฉีดนำเขาแหน่
โอ้ยแม่ก็บ่ได้ฉีดแล้วแม่ก็บ่ได้ใส่สารเคมีคือเพิ่นข้าสั่นก็โตไปยืมมาไปแม่สิฉีดเอง
เมื่อยบ่อ้าย
โอ้ยเมื่อยตัวหำลองไปฉีดเองบางทีหลังที่หัวเมื่อยซ้ำหน่อยโอ้ยแดดก็มันร้อนเว้ย
อ้าย
ได้หรอก
ยืม
ฮะ
ของฉีดยาแหน่สิไปฉีดบักถั่ว
ไอ้แล้วเดี๋ยวไปที่หลัง
ถั่วมีแต่เพลี้ย
เอา
เอาแม่เอาไปฉีดสิได้หลายเดินจะงามคือหมู่เขา
เอามาลองเบิ่งเทื่อมันงาม ยังบ่เคยฉีดจักเทื่อไปทางไหนล่ะกล้องบานนี้
โอ้ยเจ็บท้อง ท้อง อีแม่ เจ็บท้อง
เป็นยังไงนี่เจ็บท้อง
ท้อง
มันไปกินหยังมาคือสิเจ็บท้อง
กินบักถั่ว แม่ก็กินก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยเท่านี้แม่ฉีดยา บานนี้แม่สิบ่ฉีดอีกหรอกบานนี้แม่ย่านลูกแม่ตายนี่จากหวานเศร้าหวานนี้ บ่ฉีดอีกจักเทื่อหรอกบานนี้แม่ย่านลูกแม่ตายนี่จากไปไปดูมีไปหาหมอฉีดจักเทื่อบานนี้ไป
ฉีดฉีดเข้าไป ไม่มีใครรู้ ต้นถั่วเติบโตน่าดู